หักครั้งนี้มันแสนทรมาน ต้องหักอีกนานสองปีเธอกับเขา ขาของผม ไม่มีคำเล่า แล้วตัวเรา พูดทำไม ตอนนั้นไม่ตอบไม่ตอนที่เธอนั้นเธอนั้นอยู่กับเขาตอนนั้นไม่ตอบไม่ตอบไม่ตอบตอนที่อยู่กับเขา สะใจไหมครับ เอ็มผมพัง ขาผมหัก คราวนี้ไม่มีรถขี่ไม่อยากให้ใครซ้อนนะครับ แล้วคุณน่ะ อยากซ้อนผมตรงไหนถึงทำรถผมขนาดนี้ คุณ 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 เมื่อไหร่จะให้ผมตัดนิ้วไปเลยล่ะครับ เด้าแค่สี่คนจูบปากก็ห้าคน ห้าคนก็รวมในสี่เด้านั่นแหละ มีแฟนมาแล้วห้าคน ดีนะคนที่ห้าเขาไม่ขออะไรอ่ะ แต่คนสี่คนอย่างคุณน่ะ เนี่ย ซี่โครง คนหนึ่ง เนี่ย กามเปิดยากคนหนึ่ง เนี่ย ขา คนหนึ่ง เนี่ย พ่อตีคนหนึ่ง สะใจไหมครับ ถ้าสะใจ จะได้แจ้งสวรรค์ที่ผมขึ้นไป ว่ามันควรเป็นยังไง ถ้ามันชอบสั่งอย่างนี้ เดี๋ยวได้เจอสวรรค์ของจริงแน่ครับถ้าคุณตายอ่ะผมจ้องจะตายคุณอยู่